แอนโธนีฮัดสันกุนซือใหม่ของทีมชาติไทยประกาศเป้าหมายใหญ่ของพลพรรคช้างศึกต้องคว้าแชมป์อาเซียน 2026 ให้ได้และเตรียมดึงนักเตะตัวเก่า comeback กลับมาช่วยทีมและชมมาซาดะอิชิกุนซือคนเก่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม สวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับสู่ช่องมุมธงคอบอลจริงต้องมุมธงครับวันนี้ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลจากทั่วโลกมาอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไว้หน่อยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ขอไปเกาะติดสถานการณ์ของการปรับเปลี่ยนกุนซือหรือว่าเฮดโค้ชทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับหลังจากที่หลายวันที่ผ่านมาก็มีข่าวใหญ่มากมายครับเพราะว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยเนี่ยมีการปลดมาซาดะอิชิกุนซือเลือดซามูไรออกจากตำแหน่งเฮดโค้ชทีมชาติไทยแบบสุดช็อกความรู้สึกของแฟนฟุตบอลชาวไทยเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดก็ได้มีการแต่งตั้งแอนโทนีฮัดสันนะครับเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งวันนี้เองเขาก็ได้มีการแถลงข่าวนะครับอย่างเป็นทางการนะครับของแอนโทนีฮัดสันแต่ว่าการแถลงข่าวแล้วก็มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับไม่มีผู้บริหารของสมาคมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยเลขาธิการนะครับรวมไปถึงบรรดาสภากรรมการต่างๆนะครับรวมไปถึงฝ่ายเทคนิคนะครับที่มีส่วนโดยตรงเกี่ยวข้องกับการปลดการแต่งตั้งกุนซือทีมชาติไทยไม่เห็นเงาสักคนครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกของวงการฟุตบอลไทยมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับแอนโทนีฮัดสันก็ได้มีการประกาศนะครับว่าเป้าหมายของทีมชาติไทยในยุคของเขาเนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายใหญ่มากๆนั่นก็คือต้องพาทีมชาติไทยนะครับคว้าแชมป์อาเซียนหรือว่าพวกมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพเนี่ยนะครับให้ได้ในปี 2026 ก็ถือเป็นเป้าหมายใหญ่ของทีมชาติไทยมากๆในยุคของฮัดสันนะครับนอกจากนี้ฮัดสันเขาก็บอกว่าจะพาทีมชาติไทยคว้าตั๋วไปลุยศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบสุดท้ายให้ได้นะครับเพราะว่าเหลือการแข่งขันแค่2เกมนะครับในการเจอกับศรีลังกาแล้วก็เจอกับเติร์กเมนิสถานถ้าไทยเก็บได้เพียงแค่4แต้มนะครับเป็นอย่างน้อยจาก2เกมก็จะลอยลำนะครับเข้าไปสู่รอบสุดท้ายได้สำเร็จตามเป้าหมายนะครับซึ่งนอกจากนี้นะครับทางแอนโทนีฮัดสันก็มองว่าในการแข่งขันในช่วงที่เหลือแล้วก็การเตรียมทีมนะทีมชาติไทยนะครับก็เตรียมที่จะเรียกนักเตะตัวเก่านะครับ comeback กลับมาช่วยทีมไม่ว่าจะเป็นธีราทรบุญมาทันนะครับแบ็กจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรวมไปถึงในรายของมุ้ยธีรศิลป์แดงดาด้วยนะครับกองหน้าตัวเก่าจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดก็เตรียมที่จะ comeback กลับมาช่วยทีมชาติไทยอีกครั้งด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับแอนโทนีฮัดสันก็ทำเอาแฟนฟุตบอลชาวไทยนี่งงเป็นไก่ตาแตกเหมือนกันนะครับเพราะว่า มีการชื่นชมนะครับว่ามาซาดะอิชิอิกุนซือคนเก่าเนี่ยทำผลงานกับทีมชาติไทยได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็มีแนวทางการทำทีมที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่ว่าตัวเขาเองเข้ามาจะไม่ได้ปฏิวัติระบบของอิชิอิแต่อย่างใดนะครับก็จะมาพยายามปรับจุดที่เป็นจุดอ่อนนะครับให้กลับมาเป็นจุดแข็งให้ได้แล้วก็พาทีมชาติไทยเนี่ยทำผลงานได้ดียิ่งขึ้นต่อไปอีกด้วยนะครับก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับขณะทางกุนซือคนใหม่ยังชมกุนซือคนเก่าว่าเป็นกุนซือที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมก็แปลกใจมากๆว่าทำไมทีมชาติไทยนะครับถึงปลดกุนซือที่ฝีมือดีออกจากตำแหน่งนะครับก็ต้องมารอดูว่าโทนี่ฮัดสันจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับซึ่งผลงานของฮัดสันก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมใช้คำว่าใช้ได้ละกันแต่ว่าก็ยังไม่มีผลงานที่จับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอันนะครับแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะครับที่พาทีมชนะต้องยอมรับเลยนะครับว่าฮัดสันเนี่ยก็เคยคุมทีมชาตินิวซีแลนด์สหรัฐอเมริการวมไปถึงบาห์เรนด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเปอร์เซ็นต์ชนะนะครับในการคุมทีมเหล่านี้ไม่ถึง 53% หรือว่า B เปอร์เซ็นต์ชนะน้อยกว่ามาซาดะอิชิอิแน่นอนครับนี่ก็เป็นนะครับเป็นเส้นทางนะครับของทีมชาติไทยจะเป็นยังไงจะปังหรือพังนะครับเวลาเท่านั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับแต่ที่แน่ๆครับ2นัดที่เหลือในการเจอกับศรีลังกาแล้วก็เติร์กเมนิสถานถ้าไม่ชนะผมบอกเลยว่าทัวร์ลงยิ่งกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับตอนนี้ความกดดันทั้งหมดนะครับอยู่บนบ่าของชายที่ชื่อแอนโทนีฮัดสันแล้วล่ะครับนี่ก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับที่นำมาฝากกันในวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไปด้วยแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ